กล่องอย่างน่ะ อย่างนั้นน่ะ
<laughs> ของแปลกของอร่อย เอาดิเอาดิถ้วยพ่อใส่เลย
ใช่ปะ เอาเลย
ใส่เลยเร็ว สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในป่าไผ่อีกแล้วนี่วันนี้ผมได้ของแปลกมาให้พ่อได้ชิมนะครับจะเป็นอะไรเดี๋ยวไปลุ้นกันครับผมพ่อทำอะไรพ่อก่อไฟเหรอ
โอ้ไฟสีใหญ่ขนาดนั้น
โอ้ยเมื่อคืนฝนตกหนักแล้วพ่อเนี่ย
ตรงมาขนาดนี้
ดูน้ำนองตรงนี้เลยอะเปียกอยู่เลยครับ
โอ้ ขึ้นเลยหัวนั่นนะ
ตกทั้งคืนนะครับ เอาก่อไฟเอาไม่มีแต่ควันนะพ่อ
กล่องอย่างน่ะ อย่างนั้นน่ะ
<laughs> ของแปลกของอร่อย
อร่อย
เดี๋ยวเรามาชิมดู
โกรธเมื่อกี้มันติดนี่นะ
โอ้ดับแล้วพ่อนะโอ้ยพ่อไม่ต้องก่อไฟแล้ว
แบบนี้วะ โอ้ยนี่ทำอาหารอ่ะ
ทำอาหารนี่อยู่ในนี้
อาหารนี่กะ
อาหารในนี้ไม่ต้องก่อไฟ
เนื้อรังนี่กะ
โอ้ย กล่องใหญ่เลยคุณผู้ชม
ใหญ่ขนาดเลย
ไปเดี๋ยวเราไปแกะดูนะ
เอาก่อน
ฮะ
ขอไปเอาชื่อก่อน
เอาเสือ
มันเตรียมก่อนนะ
โอเค นี่เรามาแกะดูกันตรงนี้ครับผม โอ้นี่ดูคุณผู้ชมแถวนี้เปียกหมดเลยอ่ะ เป็นไงพ่อนอนได้ไหมรั่วไหมเมื่อคืน
เละเลยกะ
มันนานแล้วเนาะ
นะ
เดี๋ยวต้องค่อยเปลี่ยนกันนะครับแต่ฝนตกงี้ก็ดีนะมันเขียวดีอ่ะดูดิแถวนี้มันได้กินน้ำกินอะไรมันเขียวดีนะครับ มาครับเดี๋ยวเราแกะดูกัน
เดี๋ยวก่อนนะมีอย่างไรมันนี่
ของแปลกของแปลก
จีเนาะ
ครับผม จะเป็นอะไร เต็มลังเลยลังใหญ่เลย
เต็มลังเลย
ปึ๊บ
โอ้อย่างนี้
เดี๋ยวดูก่อนนี่
โอ้โห
เหมามาเลย
อย่างเนี้ย
เอาพ่อมาดูดิ
นี่
เนี่ย
โอ้อันนี้
น่ากินไหม
น่ากินขนาดนี้อ่ะ โอ้ยอะไรกินหลังไผ่เนี่ยมันแข็งจังกะเนี่ยมันคกๆอ่ะ
ไม่ต้องก่อไฟกัดจังหม้อไฟเกาหลีไม่ใช้น้ำร้อนอร่อยได้ทันทีคล้ายๆอย่างที่เราเคยกินวันนั้นน่ะ
ฮะ รสจัก อ๋อ
ที่เป็นหม้อไฟนั่นแหละ
อ๋อคล้ายๆนั่นกะ
ครับผมนี่ผมเหมามาหมดเลยเรามาดูมีอะไรบ้าง
โอ้โห
อันนี้เป็นหม่าล่าครับคุณผู้ชมอันนี้เป็นก๋วยจั๊บยวนอันนี้เป็นเย็นตาโฟอันนี้เป็นต้มยำเห็นไหมมีหลายรสชาติมากอันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือกินจนอิ่มครับคุณผู้ชม
โอ้โห โอ้
<laughs> อันนี้รสหมูสับอันนี้รสชาบูน้ำดำ
นี่ครับสุดท้ายครับ
มีไหม สุดท้ายนี่ต้มยำกุ้งโอ้โหนี่คุณผู้ชมเต็มเลยครับรสชาติเยอะมาก
เหมาะ
พ่อก็เอาไว้ที่ป่าไผ่เนี่ยแหละเวลาแบบว่าก่อไฟยากเงี้ยพ่อก็อย่างเงี้ยแหละง่ายดี
เนี่ย ถ้าผลตัวมาพอถึงรังไฟละ
อ่ะ เดี๋ยวพ่ออยากใส่กุ้งใส่หมูใส่ไข่ไหมใส่ข้างในเนี่ยใส่ในเนี่ย
ใส่นั้นใส่นั้นเลยกะ มันเลยชุกว่ะ
สุกอยู่
ใส่ไข่ใส่กุ้งชุกอยู่แต่มีใส่กระทามีนะ
เดี๋ยวผมงั้นเดี๋ยวผมไปออกไปซื้อก่อนดีกว่า สวัสดีครับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมได้มาแล้วครับผม ก็จะมีไข่กุ้งนะครับแล้วก็หมูนิดหน่อยต้นหอมผักชีนะครับแล้วก็มีเห็ดเข็มทองด้วยผักนี้ผมไม่ได้ซื้อมานะที่สวนเราน่าจะมีอยู่ มาละนี่มีไข่มีกุ้งมีหมู
อ๋อเสร็จแล้วนั่น
แล้วก็มีเห็ด ผมไม่ได้เอาผักมานะที่สวนเรามีผักมา
มีผักกาดไหมกะ
ผักกาดใส่ได้อยู่มั้ง
ได้กะผักกาดก็ได้กะ
เดี๋ยวเรามาลงมือกันครับผมอันนี้เราก็เตรียมเครื่องนะครับที่จะใส่ในนี้ครับก็จะมีไข่หมูกุ้งเห็ดต้นหอมผักชีส่วนนี้ผักกาด
ผักกาดมาสวน
ได้มาจากสวนนะครับเดี๋ยวเรามาเลือกกันว่าจะกินอันไหนนะครับผมเลือกคนละ3กล่องดีกว่าแต่พอเลือกเลยดูหน้าตาพ่ออยากกินไหน
เอานี่กล่องนี่กล่อง
อันนี้1กล่องแล้ว
แล้วกล่องในหนึ่งอันในกล่อง
นะ นี่อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือครับอันเนี้ยนี่รสต้มยำกุ้ง
อันนี้อ่ะนี่
นี่นะ อันนี้เป็นรสหมูสับ
เป็นหมูสับ
พ่อได้แล้วสามกล่อง
สามกล่อง เอา
เดี๋ยวของผมนะนี่ผมเอานี่ดีกว่าชาบูน้ำดำเย็นตาโฟแล้วก็ก๋วยจับยวน ก๋วยจับยวนนี่เส้นมันจะหนึบๆหน่อย นี่ได้ละคนละ3อันเนาะ
สามกล่องเอา
ไปเดี๋ยวเรามาลงมือกันนะครับคุณผู้ชมมาแกะก่อนนะพ่อเนาะ
เจ๊ก่อนกัน
แกะก็ง่ายๆคุณผู้ชมเนี่ยเขาซีนอย่างนี้มา เหมือนปิดผนึกไว้เขาแกะออกมาอย่างนี้ ไม่ได้ยุ่งยากเลยนะครับนี่
อ๋อในรถจอดมีนางมาเรียบร้อย
จะมีเครื่องของมันแล้วก็เส้นข้างล่างก็จะเป็นตัวทำความร้อนนะครับนี่เป็นเซตอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวแกะทุกอันก่อน
อันนี้เป็นเครื่องมันกันเนี่ย
นี่เป็นเครื่องมันเครื่องปรุงมันอันนี้เส้นมัน แล้วแต่เลยพ่ออยากใส่อะไร
ใส่จิ้มก่อน
เอาพ่อเขาใส่ของพ่อเลยผมไม่ใส่ของผมนี่แต่งตกแต่งหน้าตาให้สวยงามหน่อย
นี่
เอาพ่อใส่อย่างละชิ้นเองเหรอใส่สองก็ได้นะพ่อ หมูลงไปนี่นะครับก็จะมีกุ้งสัก2ตัวดีกว่า นี่ใส่ไข่ลงไปเลย
ชอบกินอย่างเสือหั่นเนาะ
ใช่ชอบอะไรก็ใส่ลงไป
เนี่ย
นี่ใส่ไข่ลงไปด้วยอย่างนี้เราจะเพิ่มความเขียวหน่อยผักกาดพ่อนี่แหละ <laughs> ผักกาดจะเข้าหรือเปล่าไม่รู้ครับนี่ ชีหน่อยนี่เรียบร้อยครับประมาณเนี้ย ปึ๊บจริงๆถ้ามีพวกหมูยอลูกชิ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่ได้หมดนะพ่อกุ้งเหลือนะเนี่ยใส่เลยพ่อใส่เลย เพราะของพ่อนี่แบบเอาหมูปิดจนไม่เห็นอะไรแล้วครับ
เรียบหมดละ เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยครับผมนี่แหละคุณผู้ชม ตัวทำความร้อนนะครับเราแกะแล้วก็ใส่น้ำเข้าไปมันจะร้อนนะเทคโนโลยีใหม่ทันสมัยสะดวกและปลอดภัยไม่ต้องก่อไฟก็
นี่
อาหารสุกได้ <laughs> พูดเอง
นี่
ตอนนี้มันยังไม่ร้อนครับถ้าเราไม่ใส่น้ำ เนี่ยเป็นซองเนี่ยครับ เราก็ต้องใส่น้ำนี่ก่อนนะนี่ ก๋วยจั๊บครับผมเติมน้ำเรียบร้อยครับผมมาเริ่มกันเอาหม้อนี้เนาะ
โอ้นี่ได้ฉันนำอยู่กันไหน
อ่ะ ใส่น้ำลงไปเนี่ยพ่อมันจะร้อนบึกบึกบึกเลยพ่อเราดูนะ
โอ้
เดี๋ยวเราดูก่อน มันยังไม่มา บวมแล้ว นี่มาแล้ว เอาดิเอาดิถ้วยพ่อใส่เลย
ใช่ปะ เอา
ใส่เลยเร็วเร็วปึ๊บ วางไปนี่เอาฝาปิดแน่นเลยพ่อ แค่นี้แหละคุณผู้ชมเราก็จะทำอย่างนี้ทุกหม้อนะครับใช้เวลา10นาทีถึง15นาทีเนี่ยผักหรือว่าไข่เราก็สุกเดี๋ยวเราค่อยมาเปิดดูกันเอาแล้วเอาแล้วเอาอุ้ยใส่
เอาละ ใช่ โอ้โห
นี่ปิดฝาครับผมโอ้ยร้อนมากนะพ่อ
มันกัน
ไอมันร้อนมากเลยอ่ะมันค่อยๆบวมครับเหมือนน้ำมันค่อยๆซึมเข้าไปนะพ่อเนาะแล้วไปเจอสารเคมีเอาแล้วพ่อ
เอาละ
เอาแล้วเอาแล้วเอาเลย
ใช่เลย
ใส่เลย มาปิดฝาครับผม
ปิดฝาไว้ก่อน
อันนี้อันสุดท้ายครับผม ใส่น้ำลงไป จริงๆเอานี่ใส่ลงได้เลยนะครับแต่ว่านี่เราอยากเราดูหน่อยนี่
เอาลูกไว้ขนาดละ
อุ้ยร้อนแล้วก็ปิดลงไปอย่างนี้ครับอันนี้ก็รอครับผม
รอกินอย่างเดียว
รอ10กว่านาทีนะครับนี่ฟังเสียงพ่อ
เสียงมันโว้ๆแล้วเนี่ย
เสียงมันเดือดอะเหมือนน้ำร้อนเดือดเลยคุณ ดูดิควันเริ่มออกแล้วครับ ก็ใครสนใจลองไปสั่งเอามาชิมได้นะครับ
มันกล่องอะไรน่ะ
ไม่แพงเพราะกล่อง35บาทแล้วก็ถ้าเกิดว่าซื้อ3กล่องก็100บาทแล้วช่วงนี้เขามีการรับตัวแทนด้วย
ตัวแทน คืออย่าง
ตัวแทนก็คือแบบว่ารับของมาขายเขาเรียกว่าตัวแทนจะได้ราคาส่งอันนี้เขาขาย35ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเรารับมาที่จะขายต่ออาจจะได้กล่องละ30อะไรเงี้ยแต่ผมไม่รู้นะว่าราคาเท่าไหร่แต่ว่าช่วงนี้เขามีการรับตัวแทนด้วยถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อเข้าไปเดี๋ยวผมให้ข้อมูลไว้ด้านล่างนะครับกลิ่นหอมเลยอ่ะ
อ๋อ อืม อืม กินหอมแล้ว
โอ้ยนี่พวยพุ่งกันนะโอ้โหเต็มเลย
นี่เอาละแห้งไว้ก่อนหน่อยนี่
นี่ อันนี้ผ่านไป15นาทีแล้วเอาพ่อเริ่มเลยเริ่มหม้อแรกดีกว่า
ปิดเนาะ หมดเนี้ย
มาครับคุณผู้ชมมาดูใกล้ๆนี่หม้อแรก
เอา
โอ้ย
นั่น
คนดู หมูพ่อไม่โดนน้ำอ่ะไม่รู้สึกว่าน่ะตอนนี้มันยังร้อนอยู่นะคุณผู้ชมผ่านไป15 นาทีแล้วนะเนี่ย
นี่กะ กุ้งมาสุกดีครับสุกกะ
สุกนะสุกเนาะ คนช่วยกลิ่นหอมมากเลยนี่ไข่เรานี่
นี่กะ แม
คุณผู้ชม่
น
เนี่ยไข่สุกขนาดนี้เลยนะเนี่ยคุณผู้ชม
หมวกภายในกระทะเราเนี่ย
เอาพ่อลองชิมดูอันแรกคำแรกครับให้พ่อชิมก่อน
ลองจิ้มน้ำก่อนเนาะ
ชิมน้ำชิมน้ำ เป็นไง
อีกาหม้อขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
อีกาหม้อขนาด สุดยอด
ยืนยันแล้วอะไรพ่อมันเป็นไรรสชาติเป็นไง
รสชาติหอมขนาดเนอะหอมคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวนะ
ก๋วยเตี๋ยวอ๋องั้นแสดงว่านี่เป็นนี่นี่แหละ
อืม นี่
เดี๋ยวผมลองชิมก่อนเพื่อความแน่ใจ
จิ้มนะ
ความแน่ใจครับ
นี่
ใช่เลย
หอมขนาดเนอะ
นี่เลยกลิ่นหอมมาก
เหมาะเหมาะเหมาะ
อันนี้คือแบบไม่เป็นของใครนะครับแค่ชิมกันทั้งสองคนเนี่ยอย่างนี้ดีกว่าเนาะง่ายดีเอาฝามาด้วยฝามีอันเดียว <laughs> มา
นั่นกะ อันนี้วางอันนี้วะ
เดี๋ยวค่อยกินกันนะครับลองขอชิมดูก่อน เฮ้ย
มันนุ่มขนาดละ
มาขออะไรนะ
หอมด้วย เหมาะเหมาะ เขาท่าดีนะนี่นะง่ายกินง่ายขนาดเลย
โอ้ย เผ็ดกำลังดี แต่เราต้องพิสูจน์นี่พ่อ ต้องกินดูหมูมันสุกไหมเนาะ มา ลองชิมหมูหน่อยหมูสุกไหม แต่ผมว่าขาวๆอย่างนี้น่าจะสุกแล้วแหละมา
ทุกดีขนาดนั้น
สุก
นี่
แล้ว
นี่หมู ทุกดีขนาด
สุก
นี่เขาท่าในกับหมอไผ่เนี่ย
ขอท่า
มันได้ดังไผ่ละ ง่าย ทำไมไม่
มาพ่อเอาหม้อไหม
นะ
เลยเยอะอยู่เปิดเลยปึ๊บ
เอาละครับโอ
อัน้นี้เนี่ยเป็นตัวนั่นแหละ นี่ อันนี้เนี่ยเป็นตัวนี้ครับหม้อไฟอันนี้เป็นรสหมูสับโอ้โหนี่ไข่ มันสุกงี้เลยโอ้ยถ้าไข่มันสุกขนาดนี้ผมว่าใส่อะไรลงไปมันก็สุกอะเพราะ
ก็สมมติอ่ะเนี่ยสมมติ จิ้มน้ำเนาะ
เป็นไง
มันหอมมันดีเนอะ
หอมมัน
เหมาะ
อันนี้มันเหมือนเนี่ยตัวนี้แหละ มันเหมือนน้ำข้นอ่ะคุณผู้ชมมันจะออกไม่ใช่น้ำข้นเปรี้ยวนะมันจะออกมันๆอ่ะ
โอ้
อันนี้หม้อต่อไปครับคุณผู้ชม เป็นอะไร
เหมาะ
อันนี้ก๋วยจับยวนพอลองชิมดูพ่ออันนี้ก๋วยจับยวน
ลองจิ้มให้
อันนี้มันมีกลิ่นอีกอย่างหนึ่งครับกลิ่นก๋วยจับเลยอ่ะ
กินเผ็ดไทยแล้วเผ็ดหน่อย
เผ็ดมีพริกด้วยไงดูไข่แดงคุณผู้ชมไข่แดงเป็นอย่างนี้เลย
กินหลายอย่างเนอะกินเนี่ยนะ
นะพ่อ อันนี้มันจะข้นๆหนืดๆหน่อยไหมพ่อดูดิ
อ๋อ อืม
เข้มข้น
อืม เรียกเขาทาขนาดละ กลิ่นหอม
อันนี้น้ำเข้มข้นดี
ในเผ็ดนิดหน่อย
เผ็ดเผ็ด อันนี้ไหนเป็นต้มยำใช่ไหมนี่
บ่เอา งาน
คนให้เครื่องมันลงก่อนจริงๆผมว่าน่าจะมาเปิดฝาแล้วคนอีกรอบหนึ่งนะแต่อันนี้เราไม่คนเลยครับแต่อันนี้ก็ไม่มีปัญหาครับดูไข่อย่างนี้แหละไม่ต้องกลัวไม่สุกอ่ะดูดิ ต้มยำ
ไม่ต้มยำ
ชัดเจนเลย
ต้มยำ
กินต้มยำออกมาเลยครับ
อ่ะ แต่ก็เหมาะเนอะ
กินข่าตะไคร้อะใบมะกรูดอะนี่สวยอันนี้เป็นเย็นตาโฟ เย็นตาโฟน้ำมันจะออกแดงๆหน่อยเพราะ เป็นไง
เหมือนกันเด้เหมือนกันเด้น้ำเหมือน
ใช่ไหมไม่เหมือน อันนี้เย็นตาโฟ
โอ้นี่ก็อร่อยอยู่นะ
อร่อย
อืม อืมเหมาะอยู่อันนี้ก็เหมาะ
อันนี้มันมีกลิ่นกุ้งกลิ่นอะไรด้วยนะ
แม่น
เหมือนกุ้งแห้งกุ้งอะไรเงี้ย อันนี้เป็นอะไรอ่ะผมจำไม่ได้แป๊บนึงนะ จำได้ละอันนี้เป็นชาบูน้ำดำ มาชิมดูครับชาบูน้ำดำ อันนี้ก็อีกอย่างหนึ่งเลยนี่จะออกหวานหน่อย
อืม ออกหวานหน่อยนี่นะหวานหวาน
หวานมันหอมเครื่องเทศอ่อนๆหอมอะไรไม่รู้ซอสเขาอ่ะมันคล้ายๆ
แม่น
ซอสที่กินกับเส้นนะใช่ไหม
แม่นแม่น
ซอสอุด้งซอสไอซอสโชยุอะไรเขาอ่ะแต่มันไม่เหมือนนะมันคล้ายๆออกหวานๆอย่างนั้นอ่ะ
หวานหวานหน่อย สุดยอดขวน่ะเหมาะขนาดเนอะ
เอาละครับตอนนี้เราก็ชิมครบหมดแล้วนะครับผมเลือกกินได้แค่2อันพ่อจะเลือกอันไหน
มันอร่อยทุกอันนะ
เลือกได้แค่2อัน
เลือก2อันครับ
ครับ
อันนี้
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือ 1อัน
อันนี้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 
แล้วก็อะไรอีก1อัน
อันนี้
อันนี้เป็นหมูสับ
หมูสับ
อ๋อพ่อชอบ2อันนี้
สองอันนี้
ถ้าผมนะผมชอบนี่
ไหน
น้ำดำเนี่ยมันหวานมันผมชอบนี่ อันนี้ก็ออกมันๆเหมือนกันแต่กลิ่นไอ้น้ำซอสอะไม่มีอันนี้มันหอม
ออกมันๆเหมือนกัน หอม
แล้วก็อีกอันหนึ่งผมชอบนี่
นี่
แต่อันนี้มันเผ็ดหน่อย
แต่มันอร่อยกูอันเนอะ
แต่อร่อยทุกอัน
ทุกอันนะ
เส้นมันนุ่มแล้วนะเนี่ย หมู
นุ่มดีขนาดเนอะ
หมูเป็นชิ้นเลยถูกแล้ว
เพราะว่านะมันเข้าทางขนาดเนอะ
อร่อย
ง่ายนะเนี่ย ง่ายดีขนาดละ
พ่อ ใคร
ไข่ ช่วงนี้ขนาด
เนี่ย แต่ผมชอบตรงมันสบายเนี่ยนะพ่อเนาะ
สบายดี เขาอยู่ที่ไหนก็กินง่ายอ่ะถ้ามีน้ำก็พอแล้ว
เอาละ วางกินเงี้ยสูงๆหน่อย
เนี่ย
ว้าย
โอ้
เมื่อกี้แรกๆอะพ่อเราก็ไม่กล้าใส่หมูใส่ผักเยอะกลัวไม่สุก
ผักกาดมาจากนั้นเดี๋ยวผมมาช่วยว่ะช่วงนี้ขนาดแล้ว
จริงๆสุกดีมากเลยคุณผู้ชม กุ้งเนี่ยเมื่อกี้ไปตั้งกล้องแป๊บเดียว
หมดแล้ว
<laughs> กลับมาหมดถ้วยแล้ว
มาเลยครับ
อร่อย
เจนะสุดยอดเจนะเนี่ย
เนี่ยอะไร นี่รสมาล่า มีอีกรสหนึ่งเราไม่กินเลย รสมาล่าน่าสนใจคุณผู้ชม
เนี่ย
นี่ ลองไปหาชิมได้ครับผม รสมาล่า ไม่ไหวครับ
อิ่มละ
เผ็ด อิ่มแล้วเนาะโอ้หมดไปคนละ2กล่องครึ่งอ่ะ เฮ้ยขอจุกมา เฮ้ยเผ็ด
ฮะ
อิ่มแล้วเนาะ
เตรียมติวันนี้
ถ้าคุณผู้ชมสนใจอยากลองชิมนะครับก็ติดต่อไปได้นะครับผมเดี๋ยวผมให้ลิงก์ไว้นะครับอยู่ใต้คลิปนะครับผมก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะพ่อเนาะ
ครับผม
ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามนะผมถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้นะครับอย่างของเนี่ย
กัดจัง
กัดจังเกาหลี
หม้อไฟเกาหลี
อ๋อกัดจังหม้อไฟเกาหลีนะครับ